มาเรียนรู้เรื่องการสังเกตลักษณะของดิน หิน ทราย
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัช channel อีกแล้วค่ะวันนี้อากาศดีมากๆเลยค่ะเด็กๆ เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิ้ว
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพาเด็กมาเรียนรู้ในหน่วยดินหินทรายค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะพาเด็กมาเรียนรู้เรื่องการสังเกตลักษณะของดิน หิน แล้วก็ทรายค่ะ
เด็กๆรู้จักกันอยู่แล้วว่า ดินหินทรายเป็นยังไง แต่เคยสังเกตไหมว่าจริงๆแล้วน่ะมันมีความแตกต่างกัน หรือว่าความเหมือนคล้ายๆกันก็มีนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้คุณครูทัศน์และคุณครูมิ้วก็มีลักษณะของดิน หินและก็ทรายมาให้เด็กๆร่วมกันสังเกตไปพร้อมๆกันกับคุณครูด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมท้ายคลิปเราก็ยังมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เรียนรู้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างก็คืออย่าลืมทำใบงานกิจกรรมด้วยนะ ที่เด็กๆได้รับไปแล้วในหน่วยดินหินทรายนั่นเอง พร้อมที่จะชมคลิปกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
มาสังเกตลักษณะดินหินทรายกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ดูซิว่าดิน หิน ทราย จะมีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรค่ะ ดินมีเนื้อค่อนข้างละเอียดนุ่มมือ ระบายน้ำได้ดีปานกลาง ดินจะมีช่องว่างระหว่างเม็ดดินพอเหมาะ มีแร่ธาตุอาหารพืช และเหมาะสำหรับการใช้เพาะปลูกค่ะ ลักษณะของหิน หินคือมวลของแข็งที่ประกอบขึ้นด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาติ มีทั้งหินก้อนเล็ก และหินก้อนใหญ่ ทราย เป็นดินที่เกาะตัวไม่แน่น ระบายน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้น้อย แล้วก็พังทลายได้ง่าย มีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดีค่ะ ทรายมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เพราะความสามารถในการยึดธาตุอาหารนั้นมีน้อย พืชที่ขึ้นอยู่บริเวณทรายจึงมักขาดน้ำและธาตุอาหารค่ะ เรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ Soil ดิน S O I L soil ดิน Rock หิน R O C K rock หิน Sand ทราย S A N D sand ทราย